เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Dirak เม็ดส้มชื่อว่าซาโตรุนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ patch นี้เนี่ยได้ถูก nerf ulti มานะครับ เรียกได้ว่าก็สาหัสอยู่นะครับ ถูก nerf ที่ว่า ulti เนี่ยไม่สามารถกัน damage จากป้อมได้แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับ main Dirak นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับน้อง Dirak เม็ดส้มกันนะครับ ถามถึงความยากง่ายนะครับ หลัง ulti ถูก nerf มาเนี่ย Dirak ยังสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ เล่น Dirak ไปทั้งหมด 2,295 เกมอัตราชนะ 62.4%นะครับ เรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Dirak เม็ดส้มกันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับ สีแดงใช้เป็น Desolate 10 เม็ดนะครับ สีม่วง Spirit 10 เม็ด ส่วนสีเขียวใช้เป็น Strength 10 เม็ดนะครับ เป็น rune เวทพื้นฐานทั่วไปนะครับ พลังแฝงเนาะเขาจะใช้เป็น Sacred Protection นะครับผม มาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็นรองเท้ากัน CC Agony ดาบตีไว Swellhander นะครับ ตามด้วย Frost Guard ดาบ Soaring Aura แล้วก็ปิดท้ายด้วย Arctic Orb นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Dirak เม็ดส้มนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม ROV ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุด เพราะใช้เพียง Open ID การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า 150,000 คน ทั้งรวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับ Dirak เม็ดส้มแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อดิวนะครับอายุ14ครับ
น้องดิวอายุ 14 นะครับผม แล้วเป็นไงครับใน patch นี้หลัง Dirak ถูกปรับมารู้สึกยังไงบ้างครับ
อาการหนักเลยครับ
Dirak โดนปรับอะไรมาครับ
ทำให้ ulti ไม่สามารถกัน damage ของป้อมได้ครับและ damage ของบอ
โอ้โห ก็สำหรับ main Dirak แล้วตรงนี้ก็ถือว่าหนักหน่วงใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันกลบจุดเด่นไปอีกจุดหนึ่งเรื่องการไร้บ้านเลย
เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ในตัวของ Dirak เนาะเป็น mage CC นะครับเริ่มมาคำถามแรกนะครับทำไมน้องถึงชอบเล่น Dirak ครับ
ตัวมันดูป่วนดีครับแล้วก็เป็นคนชอบคลุกวงในและชอบ mage ที่มันมีซีซีแล้วอึดอึดอึดขึ้นมาหน่อยครับ
ตัวนี้ก็ CC หนามากนะครับ ครบเลย slow stun แล้วก็มีกัน damage ด้วย แต่ damage ของโล่ ulti เนี่ยก็ยังกันของฮีโร่อยู่เนาะถ้าไม่ได้อยู่ถ้าอยู่นอกระยะป้อม
กันอยู่แค่บางตัวครับ
กันอยู่แค่บางตัวเนาะคิดว่าเกมไหนควรหยิบ Dirak มาเล่นครับ
เกมที่ควรหยิบมาเล่นผมว่าเป็นเกมที่โล่ดีแลกกันได้หลายอย่างครับเจอพวกเทลพวกลูเมียพวกนี้ครับปาเบเรนดอร์ประมาณนี้มันจะกันได้ครอบคลุมมากกว่า
ก็อยากรู้ด้วยนะครับว่าตัวชนะทางกับตัวแพ้ทางที่เราตัวของ Dirak ครับมีอะไรบ้าง
ตัวที่ชนะทางก็ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็น carry ที่เน้นตีธรรมดาครับแล้วก็เป็น skill ที่ติดโล่ไดแดกถ้าเป็น mage ถ้ายกตัวอย่างก็คงจะเป็นลูเมียคลิกซี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้า carry ก็ได้เป็นเทล
พวกที่ ตีไม่ทะลุโล่เนาะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวที่แพ้ก็คงเป็นตัวที่ตีทะลุโล่เช่นพวกอีลินพวก ลิเลียอินิตประมาณนี้ครับถ้าเป็นโดมก็ตัวที่ทำลาย position การยืนของเราเหมือนพวกลัมเบอร์พวกเทนครับ แล้วก็พอเรนไว้อีกตัวหนึ่ง
แล้วในเลน mage เนี่ยคิดว่าตัวไหนเราไม่ชอบครับ
ตัวที่ผมไม่ชอบคงจะเป็นอิกนิตกับอีลินกลางครับ
อิกนิดกับอีรินกลางเนาะ
ใช่ครับ
ก็ มันจะมีcarry ตัวหนึ่ง ยอนใช่ยอน passive ก็ยังตีทะลุโล่เราอยู่ด้วยใช่ไหม
ลิก้าด้วยครับใช่ทั้งยอดทั้งซิลิก้าตีติดโล่ผมเออตีทะลุโล่ผม
ก็เป็น ข้อยกเว้นนะครับ <laughs> carry พวกนี้มันตีทะลุโล่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็ Dirak ก็จะชนะด้วยนะครับพวกตีไม่ทะลุโล่นะครับอย่างเทลเงี้ยก็ชิวๆเลย
ใช่ครับติดหมดทุก skill เลย
คิดว่าสไตล์การเล่นของเราเป็นสไตล์ยังไงครับ
อืมเล่นพร้อมกับเพื่อนแล้วก็เล่นแบบจังหวะเสี่ยงๆหน่อยถ้าไหนเปิดได้ก็จะพยายามเปิดให้ก่อน เล่นครูอุ้งใหม่ด้วยประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นการ เล่นช่วง Object 2 นาทีนะครับ อันนี้เราก็ คิดว่าก่อน 2 นาทีเนี่ยเราต้องเวล4ไหมครับ
พยายามเวลสี่พยายามเวลสี่ไว้ครับเพราะ ulti ก็สำคัญต่อไฟมาก่อนนะ
ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับถ้าเวล4ทันเนาะส่วนใหญ่นะครับเราเล่น mage เนี่ยพอเคลียร์ wave แรกเสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกที่จะไปทำเลนไหนครับ
ส่วนใหญ่ผมจะดูที่ตัวครับถ้า off เขาเป็นตัวปั๊มง่ายเหมือนพวก โอเมนพวกฟอเรนพวกนี้ก็จะไปปั๊มเลน off ครับ ถ้าปั๊มยากหน่อยก็จะไปเลน carry
แล้วก็ดูตรงที่ว่าเราเคลียร์ก่อนหรือเคลียร์หลังด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเดินคู่กับ roam อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
ให้ roam แบบชงให้ก่อน
ใช่ครับ
อยากรู้เทคนิคการเล่น Dirak ของน้องครับ มีเทคนิคอะไรบ้าง
อืม ผมเป็น แบบดักพุ่มอะครับผมชอบเล่นดักพุ่มแล้วก็พุ่มที่อยากต้องมีกำแพงหน่อย
อ๋อ
ๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะชอบเล่นกับกบเป็นคนติดกบ
นี่แบบเป็น combo คู่ใจเราเลยใช่ไหมครับกบเนี่ย
ใช่ครับ
ร่วมทำจังหวะให้เราเนาะ
รวบ รวบใกล้ๆกำแพง แล้วก็ยัดเอา
สามารถแบบ ไหวแบบเวลาไฟใหญ่ๆเนี่ยมีแค่2คนคิดว่าเราไหวไหม มีแค่กบกับ ดีแลก
ไวครับถ้ามุมดีๆมันขึ้นอยู่กับมุมด้วย
อันนี้ก็น้องเขาก็แนะนำนะครับถ้าอยากเล่นกับ Dirak ง่ายๆก็จะเป็นกบเนาะมีตัวอื่นไหมครับที่เราชอบเล่นด้วย
คงเป็นเทนเทนกบลัมเบอร์
เห็นกบลัมเบอร์3ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
มาก็อยากจะให้น้องอธิบาย passive แล้วก็ skill ของ Dirak ให้ด้วยครับว่าบอลมัน skill 1 มันออกมารัวๆยังไงประมาณนั้น
Passive ของ Dirak ก็จะเปลี่ยนเลือดมันเป็น mana ครับต่อหนึ่ง mana จะเปลี่ยนมาได้เป็น1.5เลือด late game Dirak มี mana ประมาณ1,400 2,400ครับมันจะเปลี่ยนมาได้เกือบประมาณ3,000อยู่
โอ้ถือว่าเยอะนะถ้าเป็นเลือด
แล้ว skill หนึ่งก็ปล่อยลูกบอลแสงไปครับแล้วก็จะดูด mana เพิ่ม1%ของ mana ของเรา skill สองมันจะมีสองแบบครับถ้าปล่อยที่กำแพงเลยมันจะตกมาทันทีแต่ถ้าปล่อยใกล้ๆกำแพงมันจะ delay ก่อน1.25วิครับ ถ้าผลักศัตรูไปติดกำแพงได้มันจะติดสัญลักษณ์ทำให้ถ้า skill หนึ่งเรายัดไปก็ จะ reset cooldown skill หนึ่งทันทีเลยครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
ส่วน ulti ก็กางโล่ครับ กัน damage projectile ต่างๆแล้วก็ตีธรรมดาจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบพิเศษระยะโจมตีไกลขึ้นแล้วก็จะดูด mana 1% skill หนึ่งครับส่วนใช้แบบคือ
อืม
laser beam ครับ จะสร้างความเสียหาย 16%ของ HP ที่เสียไปของศัตรู
หลักๆเลเซอร์ก็จะแบบใช้ปิดสกอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพยายามใช้ปิดสกอร์เพราะมันจะแรงกว่าเปิด
พี่อยากรู้ว่า skill หนึ่งของ Dirak เนี่ยมันสามารถปล่อยบอลได้มากที่สุดกี่ลูกครับ ถ้าแบบทำ combo
สูงสุดได้5ลูกครับที่ผมเคยทำได้ แต่แนะนำจะเป็น3ลูกดีกว่า3ลูกจะเป็นที่แรงที่สุดครับ
อ้าวทำไมห้าลูกถึงมันเบากว่าสามล่ะครับ
เพราะ5ลูกมันเหมือนมันปล่อย damage ไปรัวเกินจน damage มันไม่ทันครับ
อ๋อ
มันรัวเกินไปก็เลยแนะนำเป็น3ลูกดีกว่า
มันเร็วเกินไปเนาะ
มันจะ ใช่ครับ
ก็หลักๆเลยก็จะ skill สองให้แบบอีกฝั่งเขาเข้ามุมก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ปาหนึ่งใส่รัว
แล้วก็ skill หนึ่งยัดไป
ๆcombo ก็จะ ประมาณนี้ครับก็จะเห็นได้ว่า กบเขาจะรวบทับจังหวะมาให้ก่อนเลยนะครับน้องเขาก็จะแบบ skill ใส่ศัตรูได้ง่ายเนาะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงกลางโล่ครับก็ยิงลำแสงแบบนี้ แต่พี่ว่ามันก็ดีนะแบบตอนที่เราฉีดมุมมองกล้องมันก็จะแบบสูงขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็มาคุยถึงเรื่อง item นะครับมี item ชิ้นไหนที่เรา fix มั่งครับ fix ที่เราออกทุกเกมเลย
มี Agony ครับแล้วก็ Swader ที่ออกแน่ๆทุกเกม
อาโกนี่กับสเวลเฮนเดอร์เนาะ อันนี้สเวลเฮนเดอร์มันจะช่วยเรื่องตอนเปิด
ใช่ครับ
ulti ใช่ไหมครับถ้าให้พี่ทาย
ใช่ครับจะโจมตีเร็วขึ้นแล้วก็มีแบบ damage เวทเสริมขึ้นมาตอนตีปกติ
ทำให้แบบปล่อยได้เยอะขึ้นนะครับ damage ต่อเนื่องขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับส่วน item รองคงเป็นแข่งกับ Frost Guard ครับ
มีแบบยกตัวอย่างกรณีไหนแบบเกมนี้เราออก Frost Guard นะอะไรงี้ไหมครับ
เกมที่ออก Frost Guard ของผมส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เจอตัวล้วงหนักๆเยอะๆครับ
เจอพวกตัวล้วง
นาคอสพวกคีร่าพวกนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าเจอเวทสองสามตัวขึ้นไปก็จะออกทอยมาเพิ่มอีกชิ้นนะครับ
ออกแทนฟอสการ์ดหรือว่าออกต่อจากฟอสการ์ดครับ
ออก ต่อยฟอสการ์ดครับ
ออกต่อจากฟอสการ์ด
จะไม่ออกแข่ง late game จะขายรองเท้าเป็นแข่งแทน
อ๋อ เปลี่ยนจาก รองเท้าเป็นแข็งแทนเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่า save ประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ต้องตังเหลือจริงถึงจะเปลี่ยนถึงขนาดนั้นได้ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วพอไม่มีรองเท้าเนี่ยคิดว่า <laughs> Dirak เล่นง่ายไหมครับ
รู้สึกก็มัน <laughs> ช้าครับช้ามากถ้าไม่มีกบมาช่วย
ช้ามาก
boost ความเร็วเคลื่อนที่
อ๋อ ulti กบก็จะช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันเลยพอจะไปกันได้
นี่ก็แบบเป็น ผู้กลางที่เราชอบเล่นด้วยเนาะ มีอะไรอยากจะบอกถึงคนดูที่กำลังหัดเล่น Dirak ไหมครับเห็นว่า patch เนี้ยโดนปรับมาโดน nerf ulti มาด้วยนะครับมีแบบอะไรอยากจะบอกไหมครับ
ก็สู้ๆกันนะครับเมนดีแลกก็ทำใจกันหลายคนแล้ว2 ปีที่แล้วเขาแค่หยอกเล่นปีนี้เขาเอาจริงครับ
ก็ถือว่าหนักนะครับอันเนี้ยถ้าเปิด ulti ในป้อมอย่างเงี้ยป้อมตีก็ตีเข้านะครับ
ใช่ครับตีเข้าหมดเลย
เวลาจะได้ป้อมอะไรอย่างงี้ก็ยากเนาะเข้าใจเลย
ใช่ แพทนี้ผมเลยจะบิวเป็นของอึดขึ้นมาหน่อย
ของอึดก็พวกฟอสการ์ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับปกติจะเปลี่ยนฟอสการ์ดเป็นมงกุฎแทน
ก็ เอาเลือดเอาเกาะไว้ก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าเกมนี้คือได้คิวเยอะมากเลยนะครับ10คิวแล้วเพื่อนก็ชงให้อย่างดีปกตินี่เรากดเป็นตี้ใช่ไหมครับไม่ได้เป็นผู้เล่นโซโล่
ปกติกดตี้ห้าแต่ก็มีโซโล่บ้าง
ถ้าเล่นตีห้าก็จะแบบ มีความเข้าใจกับ
รู้ใจกัน
รู้ใจเพื่อนร่วมทีมจังหวะไหนเข้าจังหวะไหนออกแล้ว
ใช่ครับ
Dirak เป็นถ้าแบบไปตีห้าเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายมากๆนะครับ CC อะไรอย่างงี้ก็
อืม
หนามากไฟรวมๆก็จะเก่งด้วยอันนี้เราก็จะเน้นอัพไปที่ skill 1ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ skill หนึ่งเอามาเพิ่ม damage ลูกบอล
เพิ่ม damage ลูกบอลเนาะ เห็นว่าเราเซตเป็น Soaring Aura มานี่ ออกเกมไหนครับ
ตาไหนที่เขาออกกันเวทเยอะๆครับ ก็ออกไปโซเลียออร่ามา
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเกมไหนที่เยอะเกินไปก็จะเป็น Star of No มาแทนครับ
ก็สตาร์หนูก็จะได้เจาะมากกว่าเนาะ
ใช่ครับเจาะ40%ส่วน Soaring Aura มันจะเจาะเป็นหน่วยถ้าประมาณ240%นะครับเอ้ย240หน่วยครับ
แต่ก็ยังดีนะที่ Dirak ยังไม่ปรับตรงที่ว่า มานาจะใช้แทนเลือดไม่ได้แล้วอันนั้นก็คือหนักมากนะครับ
อันนั้นหนักไปครับมันมีแพทอยู่หนึ่งแพท
คือแบบจะ ที่เขาปรับจริงๆอะเนาะ
ใช่ครับอันนั้นหนักไปผมเลิกเล่นเลย
<laughs> โหแบบ GM ก็ทำลายผู้เล่นเกินนะครับอันนี้ โหแล้วช็อตนี้สวยมากเลยโห กบรวบ4นะครับ
โดนอีกนิดขัดช็อตนี้ มีทริคอย่าง Dirak พยายามเล่น flicker เอาไว้ครับ
ดีแลก
flicker สำคัญมาก
ดีแลกเล่นคู่ flicker ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ flicker สำคัญมาก
เห็นช็อตเมื่อกี้เนี่ยเรา flick ไป skill หนึ่งรัวๆได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นในช็อตที่แบบมันถ้า1.25 วิมันช้าเกินไปก็ยัดกำแพงแล้ว flick ไป skill หนึ่งตัวได้เลย
คือไม่จำเป็นต้อง skill สองใช่ไหมครับ
ต้อง skill สองให้โดนก่อนครับให้โดนกำแพงก่อนให้เขาตีสัญลักษณ์ก่อน
ต้อง skill สองให้โดนก่อนแล้วก็แบบถ้าอยากปิดเร็วๆก็สามารถช็อตไหนทำได้ก็ flick ไป skill หนึ่งรัวๆเลย
ใช่ครับ
อืมก็หลักๆก็จะใช้ skill สองก่อนนะแล้วก็ตามด้วยหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
พอสมมติถ้าบอลเราปล่อยหมดแล้วเนี่ยเราจะกดอันเลยหรือเปล่าครับหรือปล่อยบอลไปสักสองลูกก็ ulti แบบไหนดีกว่าครับ
พยายามปล่อยบอลไปสักลูกสองลูกแล้ว ulti เลยดีกว่าแล้วก็มาสลับตีบอลกับตีกับปล่อยบอลแทนมันจะ cancel animation มันจะ cancel ได้ไวกว่า
อ๋อก็จะมี cancel animation ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะ cancel การปล่อยบอลกับตีปกติ
ไม่มีเทคนิคแล้วก็ trick อะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมครับหรือว่ามีแบบใช้บ่อย
ที่ใช้บ่อยๆก็ตอนขึ้นบ้านก็ช่วงนี้ก็พยายามเล่นนอกป้อมให้เพื่อนไปเปิดก่อนนะครับถ้าเป็น patch ที่แล้วผมก็พยายามเปิดก่อนได้อยู่ patch นี้ก็ต้องรอเพื่อนเปิดแล้วครับ
ๆ patch นี้ก็ต้องปรับตัวเนาะ ulti เราโดน nerf มา
ต้องปรับตัวกัน ยาวอยู่ครับ
ถ้าเป็นไปได้ patch นี้อาจจะแนะนำให้หา fight นอกป้อมก่อนก่อนขึ้นบ้านถูกไหม
ใช่ครับถ้าขึ้นบ้านก็พยายามให้เพื่อนไปแทงให้ก่อนไปให้ roam ไปแทงไปรับ damage ป้อมก่อน
อ๋อ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Dirak patch ใหม่นะครับที่ถูก nerf มา ก็คิดว่ายังเล่นได้อยู่ใช่ไหมครับสำหรับตัวของ Dirak
ยังเล่นได้ครับแต่อาจจะต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยถ้าเป็นผู้เล่นที่ฝึกเล่นก็น่าจะต้องฝึกกันอีกต้องฝึกกันเยอะอีกนิดนึง
ก็ถ้ามือใหม่นะครับก็พยายามหา roam ที่ทำจังหวะให้เรา ไปเล่นด้วยนะครับ ก็น่าจะฝึกง่ายขึ้นเนาะอย่างที่น้องเขาบอกว่าเอาตัว
อืม
CC ไปเล่นคู่อย่างกบอย่างเทนลัมเบอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวต้องเป็นโดนที่รู้ใจด้วยถ้าบางครั้งมันเผลอผลาออกจากกำแพงมันลำบาก
อ๋อพวกลัมเบอร์ทุบทุบออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะลำบากถ้าลัมเบอร์ทุบออกจากกำแพง
ก็ต้องเป็นแบบเพื่อนเราที่แบบเล่นเล่นกับเราบ่อยๆ
ใช่ครับต้องเป็นเพื่อนที่เล่นกับเราบ่อยๆนะถึงมันจะพอจะรู้ใจกันบ้าง
เป็นไปได้ก็เล่นของเกมกันนะครับโอเคมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้น้องดิวฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
มีช่องเดียวครับใน IG ครับ dxw_qz ครับ
เป็นช่องทาง IG นะครับ ไปติดตามน้องเขาได้นะครับ ชวนเล่นได้ไหม
ชวนเล่นได้ครับตอนเวลาว่างแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่าง
ช่วงนี้น้องเขาก็เปิดเทอมเนาะมีเรียนนะครับผม
ใช่ครับ
แต่ถ้าว่างๆก็สามารถทักไปชวนน้องเขาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องดิวมากนะครับที่มาให้ความรู้กับคนดูช่องพี่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เม็ดส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ